ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบาย ต้องสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว อย่าใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรนะจ๊ะ ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว ทำใจใสๆใจสบายๆหาจุดสบายให้เจอนะจ๊ะ สบายตั้งแต่ปิดเปลือกตา ผ่อนคลายร่างกาย ปรับใจ ให้สบายสบาย หาจุดสบายตรงนี้ให้เจอก่อน อย่ามองข้ามไปนะลูกนะ จุดสบายคือจุดที่เรานั่งแล้วเราไม่อยากเลิก อยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆโดยไม่อิ่มไม่เบื่อ สบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน เพราะเรารู้ว่าจุดสุดท้ายจะต้องมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพราะฉะนั้นสบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน ถ้าเราหาจุดสบายเจอ มันจะทำให้เรามีอารมณ์ อยากนั่ง ไปนานๆอยากให้ใจเราอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่อยากจะไปคิดเรื่องอะไรเลย อยากจะอยู่กับตัวเอง เพราะนั้นสบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นก่อน อาจจะ อยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเรา เช่นข้างหน้าเรา หรือภายในตัวของเรา ตามฐานต่างๆที่เราคุ้นเคย สบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อนนะลูกนะ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะ เพื่อให้ใจของเราพร้อม พร้อมที่จะนึกถึง ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆที่กลางกาย ถ้าเรายังไม่พร้อมนะเป็นนึกแล้วมันจะตึง มันจะเกร็ง มันจะเบื่อ จะนั่งได้ไม่นานเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามีความพร้อม เพราะเราได้อารมณ์สบาย มันก็อยากจะนึกถึง ดวงหรือองค์พระ หรือพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่กลางกาย มันมีอารมณ์อยากจะนึก เพราะฉะนั้นอย่าฟังผ่านอย่ามองข้ามไปนะลูกนะ ที่เราเสียเวลากันมานานๆเพราะเราหาตรงนี้ก็ไม่เจอนะ ใจยังไม่พร้อมเลยจะน้อมไว้ตรงกลางนึกภาพเลยเนี่ย มันจะตึง จนกระทั่งเล่งจนคุ้นลุ้นจนเคยนั่นแหละ ดูความพร้อมของเราก่อน ถ้าเราได้อารมณ์สบายจริงๆแล้วก็ ความพร้อมก็จะเกิดขึ้น จะนึกน้อมอะไรมันก็ง่าย ฉันทะมันก็จะเกิดขึ้น สติสบาย ก็จะเกิดขึ้น อย่างง่ายๆและอย่างสม่ำเสมอเอง อารมณ์สบายคือทางสายกลางนั่นเอง ที่ไม่ใช่สายตึงหรือสายหย่อน สายตึง คือมีสติเพ่งเกินไปเนี่ย สายหย่อนก็คือ สบายเกินไปจนปล่อยหลับหรือฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ถ้าสบายจริงๆเนี่ย ใจมันจะนิ่งๆนุ่มๆและอยู่กับเราได้นานๆอีกทั้งเราพึงพอใจแล้วก็ชอบอารมณ์นี้ พอเราได้อารมณ์นี้แล้วอารมณ์ก็ง่ายหมดแล้ว พอใจสบาย บุญเก่าก็จะได้ช่องส่งผล ได้ช่อง ส่งผลเข้ามาภายในตัวเราได้ แสงสว่างก็จะได้ช่องเข้ามาภายใน ความสุขก็จะได้ช่องเข้ามา ความบริสุทธิ์ก็จะได้ช่องเข้ามาให้ ธรรมะก็ได้ช่องเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นดวงใสๆกายภายใน หรือองค์พระ จะได้ช่องเข้ามาตอนที่เราสบาย เพราะฉะนั้นต้องหมั่นฝึกตรงนี้ให้คุ้น เคยและจนชิน จนเรายอมรับว่านี่คืออารมณ์สบาย ที่เหมาะสำหรับเรา และหลังจากนั้นก็ฝึกซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆ มันสังเกตว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้อารมณ์นี้ เราเผลอไปทำอย่างไรอารมณ์นี้ถึงหลุด จากใจของเรา สังเกตแล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไข พร้อมจะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ Set zero ใหม่เริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆณจุดสบาย ไม่ว่าจะนอกตัว ในตัวหรือกลางตัว อีกทั้ง ทุกวัน ทุกวันทุกคืน จะต้องหมั่นถามตัวเองอยู่เสมอว่า ตอนนี้ ใจเราอยู่ที่ไหน ไกลตัว ใกล้ตัว หรือกลางตัว เมื่อเราตอบได้ว่าใจเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ปรับให้เข้าสู่สภาวะ อารมณ์สบายดังกล่าว เดี๋ยวใจก็จะกลับเข้ามาสู่ จุดที่ตั้งดั้งเดิม ที่ถูกหลักวิชา ที่จะทำให้ทุกสิ่งดังกล่าวได้ช่องเข้ามา ตั้งแต่ความสุขความบริสุทธิ์ ความสว่าง ดวงใสกายใสองค์พระใส จะได้ช่องเข้ามาในตอนนี้ แล้วโลกจะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ อิ่มอกอิ่มใจเบิกบานใจ จะอยู่เป็นสุข ในองค์กร สร้างบารมีก็จะสร้างบารมีอย่างมีความสุข แล้วก็สนุกต่อการสร้างบารมี ไม่ว่าเราจะมีภารกิจหยาบที่เราได้รับมอบหมาย ภารกิจอะไรก็ตาม เราจะมีอารมณ์ มีดวงปัญญา มีวิธีการที่อยากจะทำสิ่งนั้นให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยอย่างมีความสุขทุกๆภารกิจ ภารกิจกับจิตใจมันจะไปด้วยกันนะอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนเราหายใจเข้าออกโดยที่เราไม่ต้องนึกถึง ได้อย่างง่ายๆสบายๆวันเวลาก็ได้กลืนกินความแข็งแรงร่างกายลูกๆไปหมดทุกคน รวมทั้งหลวงพ่อด้วยเนี่ย เพราะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย จะต้องหาจุดสบายนี้ให้เจอเพื่อนำเข้าไปสู่ ธรรมะภายใน และเราก็จะสามารถศึกษา วิชาธรรมกายได้ทั้งองค์กร อย่างที่เราได้ตั้งใจไว้ด้วยดี ตั้งแต่วันแรกที่เราทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่ง วิ่งเข้าวัดมาสร้างบารมีอย่างนี้แหละ ทุกๆภารกิจโลกก็จะทำอย่างมีความสุขและสนุกสนานบุญบันเทิง ประกอบไปด้วยสติปัญญา มีความสุขสดชื่นตลอดปิติและก็ภาคภูมิใจ ในทุกสิ่งที่เราได้ทำ หาอารมณ์สบายให้เจอ ให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆใสๆใจจะได้ อยู่ภายในตัว ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ